สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานของ Life Walker ไม้เท้าส่องสว่างอัจฉริยะค่ะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ฟังก์ชันนะคะ โดยที่ผู้พิการทางสายตาสามารถนำส่วนของ Life Walker ไปต่อเข้ากับไม้เท้าที่ผู้พิการทางสายตาใช้อยู่ในปัจจุบันได้เลยค่ะ ใช้งานฟังก์ชันแรกเป็นฟังก์ชัน เอส โอ เอส ใช้ในกรณีที่ผู้พิการทางสายตาต้องการขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุลื่นหกล้มหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินต่างๆ โดยที่ผู้พิการทางสายตาสามารถกดที่ปุ่มนี้ ปุ่มแรกจะมีแสงและเสียง เมื่อผู้คนรอบข้างสังเกตเห็นจะสามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันทีค่ะ ฟังก์ชันที่สอง ฟังก์ชันการใช้งานไฟ แอล อี ดี โดยที่ไฟ แอล อี ดี จะเป็นลำแสงสีขาว ส่องสว่างลงไปที่พื้น เพื่อให้ผู้พิการทางสายตาสามารถใช้งานได้บนท้องถนนในที่มืดหรือมุมอับแสง ทำให้ผู้คนรอบข้างสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และทำให้ผู้คนรอบข้างมองเห็นผู้ที่มองไม่เห็นค่ะ ฟังก์ชันที่สาม ฟังก์ชันเซ็นเซอร์ โดยที่ผู้พิการทางสายตาจะต้องกดปุ่มที่สามเมื่อเริ่มใช้งาน เซ็นเซอร์จะตรวจจับสิ่งกีดขวางบริเวณด้านบนและด้านหน้า ระยะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร เมื่อผู้พิการทางสายตาเดินมาเจอสิ่งกีดขวางจะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น ทำให้ผู้พิการทางสายตาสามารถเปลี่ยนทิศทางการเดินเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ และฟังก์ชันที่สี่ ฟังก์ชันรีโมท เพื่อค้นหาตัวไม้เท้า โดยที่ผู้พิการทางสายตาสามารถกดปุ่มที่รีโมท จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้นจากตัวไม้เท้า ทำให้ผู้พิการทางสายตาสามารถค้นหาไม้เท้าได้ง่ายยิ่งขึ้นในกรณีที่หลงลืมไว้ตามที่ต่างๆค่ะ และทั้งหมดนี้คือทั้งสี่ฟังก์ชันของไม้เท้าส่องสว่างอัจฉริยะ Life Walker ค่ะ
ครับผมประคองบัวใหญ่ อายุ สามสิบสอง ปีครับ หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้ไม้เท้า Life Walker ผมก็รู้สึกว่า ช่วยอำนวยความสะดวกได้ในระดับหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมชื่นชอบใน ไม้เท้านะครับ ก็คือ ไม้เท้ามีเซ็นเซอร์แล้วก็มีเสียง หลังจากที่เราเดิน ไปใกล้สิ่งกีดขวางนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจ ที่ทางบริษัท ได้คิดและก็ตั้งใจ ในการทำไม้เท้า เพื่อ ช่วยในการเดินทางสำหรับคนตาบอดนะครับ ซึ่งผมก็ต้อง ขอขอบคุณมากครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ Oscar Care นะคะ ให้เพื่อให้อย่างยั่งยืนนะคะ